รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรนิวส์สามสิบสองซีซั่นสามทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองพบกับกุ๊กอภิญญาขาวสบายพิธีกรที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสาระประโยชน์มากมายหลากหลายมิติที่เกี่ยวเนื่องกับวงการเกษตรนะคะวันนี้ค่ะเราก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรมาฝากคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าจะเป็นอะไรไปติดตามกันในช่วงเกษตรศาสตร์ค่ะ
ราชาผลไม้ของไทยหรือทุเรียนนั้น มีชื่อเสียงและยังเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ เมื่อได้ลิ้มลองก็กลายเป็นสายทุเรียน lover จังหวัดชุมพร นอกจากจะเป็นประตูสู่ภาคใต้แล้ว ยังเป็นแหล่งผลิต รวบรวมและส่งออกผลไม้ไทยที่ใหญ่ที่สุด โดยเฉพาะทุเรียน ราชาผลไม้ที่ถูกใจหลายคนทั่วโลก ด้วยลักษณะภูมิภาคที่มีอากาศร้อนชื้น รวมไปถึงปริมาณน้ำฝนที่เพียงพอ ทำให้ทุเรียนชุมพร มีสีเหลืองนวล เนื้อหนา เส้นใยเหนียวนุ่ม รสชาติหอมหวาน และกลิ่นไม่ฉุนนั่นเอง สำหรับทุเรียนของจังหวัดชุมพรส่วนใหญ่ จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองพรีเมียม มีพื้นที่การปลูกมากกว่า สองแสนสี่หมื่น ไร่ มีการบริหารจัดการและปลูกด้วยมาตรฐานการปฏิบัติทางเกษตรที่ดี หรือว่า จี เอ พี นั่นเองค่ะ ในปัจจุบันหลายๆคนมีความกังวลในเรื่องของอาหารและผลไม้ที่อาจมีเชื้อโรคปนเปื้อนโดยเฉพาะโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้มีการผลักดันและส่งเสริมการบริหารจัดการผลไม้ให้มีความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องตั้งแต่กระบวนการผลิตการขนส่งไปจนถึงการจำหน่ายจนถึงมือผู้บริโภคพวกเราจึงมั่นใจได้ว่าผลไม้ที่เราจะเลือกซื้อหามาบริโภคนั้นจะต้องปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเราก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยขยันล้างมือหรือใช้เจลแอลกอฮอล์เพื่อสุขอนามัยที่ดีแล้วมาร่วมอุดหนุนและบริโภคผลไม้ไทยปลอดโควิด สิบเก้า ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ใครๆก็คงกังวลใช่ไหมล่ะคะจะซื้ออะไรจะกินอะไรก็ต้องดูที่ไปที่มาให้ดีก่อนซื้อวันนี้เรามีเก้าข้อมั่นใจผลไม้ไทยปลอดโควิด สิบเก้า มาบอกให้รู้กันค่ะ กว่าผลไม้ไทยจะมาให้ทุกคนได้กินกันอย่างอร็ดอร่อยก็ต้องผ่านการปลูกและดูแลเป็นอย่างดีจากเกษตรกรและพร้อมส่งตรงถึงมือพวกเรานั้น ก่อนอื่นเกษตรกรชาวสวนจะต้องปลอดภัยไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า วัดอุณหภูมิสวมหน้ากากและถุงมือที่ใหม่และสะอาดก่อนเข้าและออกจากสวนผลไม้สำหรับสถานที่จัดการผลไม้ก็ต้องปลอดภัยด้วยการพ่นยาฆ่าเชื้อในสถานที่ให้ทั่วทุกบริเวณที่จะเป็นพื้นที่จัดการผลไม้ ในส่วนของกระบวนการจัดการผลิตให้ปลอดภัยก็จะมีการทำความสะอาดผลไม้และบรรจุภัณฑ์ก่อนการคัดบรรจุหรือจะต้องเป็นโรงคัดบรรจุที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี นั่นเอง ด้านเจ้าหน้าที่คัดบรรจุก็ต้องปลอดภัยเช่นกันต้องมีการวัดอุณหภูมิล้างมือสวมหน้ากากและถุงมือทั้งก่อนและหลังปฏิบัติงาน รถบรรทุกและเจ้าหน้าที่ขนส่งจะต้องมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทาง ก่อนถึงมือผู้บริโภคนั่นก็คือแหล่งจำหน่ายผลไม้จะต้องมีการรักษาความสะอาดและความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จัดวางผลไม้และตะกร้ารถเข็นก็จำเป็นต้องมีการฆ่าเชื้อและทำความสะอาดเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสที่จะติดไปกับผลไม้และผู้บริโภคที่มาเลือกซื้อผลไม้นั่นเอง คนซื้อปลอดภัยเชื่อมั่นผลไม้ไทยปลอดโควิด สิบเก้า
ได้เห็นถึงการบริหารจัดการผลไม้แบบปลอดโควิด ปลอดเชื้อแน่นอนตั้งแต่ต้นทางนะคะ ก็คือผู้ผลิตจนขนส่งมาจำหน่าย แล้วก็ไปถึงมือผู้บริโภค เห็นแบบนี้แล้วเราในฐานะผู้บริโภคก็มั่นอกมั่นใจได้มากขึ้นจริงๆค่ะ ว่าปลอดจากโควิด สิบเก้า อย่างแน่นอน แต่ว่าในช่วงหน้าก็ยังมีเรื่องราวสาระดีๆ ที่อยากจะให้คุณผู้ชมยังได้ติดตามกันอยู่ในช่วงของเกษตรทอล์กช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
จากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศและช่วยเหลือประชาชนให้มีรายได้ที่มั่นคงกระทรวงพาณิชย์จึงมีนโยบายสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ประชาชนอย่างครอบคลุม เพื่อฝ่าวิกฤตโควิดของประเทศ ดังนั้นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสินิตเลิศไกรจึงให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์จัดทำโครงการสร้างรายได้ด้วยแฟรนไชส์ฝ่าโควิด สิบเก้า โดยธุรกิจแฟรนไชส์เป็นเครื่องมือหนึ่งซึ่งเป็นทางลัดในการประกอบอาชีพที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าประสบความสำเร็จสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สิบห้า จังหวัดครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศผนึกกำลังกับหน่วยงานพันธมิตรสถาบันการเงินภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนส่งเสริมให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้และกระจายเม็ดเงินสู่ท้องถิ่นพร้อมฝ่าวิกฤตและพลิกฟื้นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป
คุณผู้ชมคะในช่วงที่สองนี้นะคะก็ยังมีเรื่องราวสาระประโยชน์ที่นำมาฝากคุณผู้ชมแบบจุใจเช่นเคยไปติดตามกันเลยค่ะกับเกษตรทอล์คค่ะ
เราอะโชคดีมากที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะจะอยู่บนดอยแต่ว่า วัฒนธรรมประเพณีของแต่ละพื้นที่ในประเทศอะก็คือก็จะแตกต่างกันซึ่งของเราอะก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ แบบน่าอนุรักษ์ไว้มากค่ะ
ชุมชนพระบาทห้วยต้มของเรานะคะ เป็นชุมชนของชาวปากยอค่ะ ชาวกะเหรี่ยงนะคะ โดยส่วนมากแล้วจะเป็นในส่วนของชนเผ่าเป็นสกอร์ค่ะ เป็นส่วนมาก อาชีพส่วนมากจะเป็นเกษตรกรรมนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเขาก็จะเป็นการทอผ้าค่ะ ทอใส่เองบ้างหรือว่าอาจจะมี ลูกค้าจากที่อื่นนะคะ เขาจะสั่งทำเป็นอยากได้แบบของที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่งทอ
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำนะคะ มีทั้งแบบดั้งเดิมแล้วก็แปรรูปสมัยใหม่อะค่ะ เพื่อให้เป็นที่ต้องการของตลาด แบบดั้งเดิมคือจะเป็นแค่เสื้อเหมือนที่แม่ใส่เนี่ยค่ะ จะเป็นเสื้อคอวี แล้วผู้หญิงนี่จะมีชุดยาวกับผ้าสิ้นแค่นั้นนะคะ จะไม่มีรูปแบบอื่น ย่ามก็จะเป็นย่ามแบบเดิมๆอะค่ะ
ยกตัวอย่างลายปักแล้วกันนะคะ จะเป็นลายโบราณ เดโพจือนี่จะแปลว่าตีนกบอะค่ะ ลายก็จะเป็นคล้ายๆแฉกอะค่ะ ลายอะค่ะ ส่วนมากแล้วจะมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลย เขามีความเชื่อส่วนมากจะใช้ในพิธีแต่งงานนะคะ ถ้าจะพูดในส่วนของชุดของชนเผ่าเลยนะคะ ผู้หญิงจะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็จะใส่แบบนี้เรียกว่าเชวา จะเป็นชุดรวดคล้ายๆชุดเดรสอะค่ะ แต่ถ้าเป็นแม่บ้านหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเขาจะใส่เชซูอะค่ะ เชซูก็คือจะเป็นชุดสองท่อนนะคะ จะเป็นตัวเสื้อแยกกับผ้าสิ้น แต่ถ้าผู้ชายนี่ตั้งแต่เล็กจนโตไปเลยก็คือใส่เชโปรเหมือนกันอย่างเดียวค่ะ ความเป็นเอกลักษณ์ของผ้าที่นี่เหรอคะ มันจะเป็นผ้าทอค่ะ จะเป็นทอจากกี่เอว ผ้าก็จะเป็นฝ้ายเข็นมือค่ะ แล้วก็นำฝ้ายเข็นมือที่ได้ไปย้อมครามอะค่ะ จากนั้นก็ เข้าสู่กระบวนการก็คือขึ้นฝ้ายจากนั้นก็นำมาทอโดยใช้กี่เอวนะคะ จะมีการปักด้วยค่ะ ปักลายลงไปบนผืนผ้าแล้วก็จะเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็จะมีลายลวดลายใหม่ด้วย อย่างที่เด็กๆเขาทำอะค่ะ จะเป็นพวกดอกไม้อะไรเอามาเสริมเอามาแต่งให้มันดูแบบสวยงามอะค่ะ ซึ่งเสื้อผ้านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นเป็นหลายๆแบบขึ้น แต่ว่าลวดลายยังคงดั้งเดิมอะค่ะ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ให้เด็กรุ่นลูกรุ่นหลานอะให้เขาได้ได้เห็นได้สัมผัส แล้วก็ได้นำมาใช้จริงๆอะค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ โตมาก็เห็นคนทอผ้า เห็นคนใส่ไปวัดอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆถือว่ามันเป็นแฟชั่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จริงใส่ไปวัดอย่างนี้แต่แต่ด้วยความที่มันเป็นยุคสมัยมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบ ชุดอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนมันจะมีแค่เฉพาะสีขาวนะคะ ของผู้หญิงแต่ว่าจากสีขาวก็จะมีสีก็คือตามชอบเลย แต่ว่าในส่วนของลายอะไรก็ยังเหมือนเดิม เขาก็จะมีเพิ่มลายปักอะไรประมาณนี้เข้าไปด้วยอย่างอื่นก็คือเหมือนเดิมเราแค่เพิ่มอะค่ะ แต่เราไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรมากมายอะค่ะ
ค่ะกรมพัฒนาชุมชนนะคะ ก็ได้เข้ามาสนับสนุนให้กับทางกลุ่มอะค่ะ พัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ทั้งสมาชิกด้วยอะค่ะ บางทีแบบได้ไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีมูลค่าสูงขึ้น แล้วก็มีหลากหลายขึ้นนะคะ เป็นที่รู้จักของตลาดกว้างขึ้นค่ะ
เป้าหมายสูงสุดของเราคืออยากให้กลุ่มที่นี่นะครับ แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่เนาะสามารถยืนด้วยตัวเองได้นะครับ ส่งเสริมพัฒนาสืบสานต่อยอดให้ถึงเยาวชนคนรุ่นหลังนะครับ ให้กลุ่มเนี่ยมีความยั่งยืน ผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทำให้มีการกระจายรายได้ทั้งในตัวกลุ่มเองและกลุ่มอื่นๆ ข้างเคียงครับ
ในนามของตัวแทนกลุ่มนะคะ ก็ขอ ขอบพระคุณกรมพัฒนาชุมชนเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ที่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาค่ะ คือเป็นการกระจายรายได้ค่ะ เพราะว่าผ้าแต่ละชิ้นเราทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ
คือกว่าจะได้ผ้าออกมาหนึ่งชิ้นน่ะในหนึ่งชิ้นคือมีคนทำหลายคนมาก ตั้งแต่คนทำฝ้ายนี่ก็คนหนึ่งละ คนไปย้อมอีกคน คนเอากลับไปม้วนแล้วก็ขึ้นฝ้ายก็เป็นอีกคนอย่างเงี้ยค่ะ คนทออีก คนปักคนเย็บก็เปลี่ยนคือในหนึ่งชิ้นคือกระจายรายได้ให้แก่คนได้หลายคนมาก ก็คือหลายครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ภูมิใจในความเป็นชนเผ่าของเราเงี้ยค่ะ จะเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่เรานำสิ่งที่เรามีนะคะไปเผยแพร่ให้เขารู้จักได้มากขึ้น จากการไปนั่นไปนี่ได้อธิบายให้เขารู้เขาก็จะเข้าใจในความเป็นชนเผ่าแล้วก็รู้ถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมของเรามากขึ้น ให้เขาได้มองเห็นชนเผ่าของเราใน ที่กว้างมากขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรายังคงอยู่ที่เรื่องของทุเรียนนะคะ ราชาผลไม้ค่ะ เมื่อได้เรียนรู้การบริหารจัดการกันไปแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมที่จะส่งออกแล้วใช่ไหมคะ ในการที่เราจะส่งออกนั้นนะคะ ก็ต้องได้มาตรฐานการส่งออกอย่าง จี เอ พี ด้วยค่ะ ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อได้รัฐมาสนับสนุนก็คงไม่ยากนะค่ะ รัฐมีโครงการในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนและก็พัฒนาเกษตรกรนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผลผลิตนั้นตรงตามมาตรฐาน จี เอ พี ทำอย่างไรไปติดตามกันในเกษตรทอล์คค่ะ
จากเดิมเกษตรกรในพื้นที่ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปลูกยางพาราเป็นหลัก ด้วยสถานการณ์ราคาผลผลิตตกต่ำ จึงได้มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมสนับสนุน ในการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ทุเรียนอำเภอดอนสัก สมาชิกจำนวน ห้าสิบสาม ราย พื้นที่การเพาะปลูก สี่ร้อยสาม ไร่ โดยมีพื้นที่ของนายสมชาติขนอม ประธานแปลงใหญ่เป็นแปลงต้นแบบ ให้เกษตรกรในพื้นที่ในการผลิตให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน แปดสิบเจ็ด ราย พื้นที่การเพาะปลูกจำนวน หนึ่งพัน กว่าไร่ ทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ได้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อยกระดับผลผลิตของเกษตรกรให้เป็นที่ต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น
เรื่องคุณภาพของ จี เอ พี เรื่องของการที่เราดูแลเรื่องของความสะอาดความเรียบร้อยในแปลงนะครับให้ได้มาตรฐานของ จี เอ พี ทีนี้ ถ้าเราได้มาแล้วเราต้องปฏิบัติให้ดีกว่าเดิมจากเดิมที่ที่เรื่องของการให้ปุ๋ยให้ยา ให้อาหารของทุเรียนต่างๆต้องจัดให้เข้าระบบในเรื่องของอาหารปลอดภัยนะครับเรื่องของ จี เอ พี ต้องให้ เรื่องของทุเรียนนี่ ถูก ลักษณะอนามัย เป็น ที่ยอมรับของ ผู้บริโภคที่สะอาดและปลอดภัยนะครับเพราะเป็นทุเรียนมันต้องเป็นทุเรียนที่ ส่งออกนะครับเราก็ต้องทำให้ได้มาตรฐานในเรื่องของ จี เอ พี ไม่ว่าแปลงนี้หรือแปลงทุกๆแปลงที่ผม เป็นประธานแปลงนี่ต้องต้องได้สะอาดและมาตรฐานจาก ของ จี เอ พี ที่ทางเกษตรอำเภอ ได้จัดทำได้ปฏิบัติได้ ทุกๆเรื่องที่มอบให้ แปลงที่ ได้รับการสนับสนุนเรื่องของ จี เอ พี นะครับ
ทางนี้สำนักงานเกษตรอำเภอได้เข้ามาสนับสนุนดูแลเป็นพี่เลี้ยงในการขับเคลื่อนเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนอำเภอดอนสักให้ผลผลิตมีมาตรฐานพร้อมสู่ตลาดส่งออกต่อไป
สำหรับแปลงนี้นะคะก็ได้รับผลผลิตมาสองปีแล้วซึ่งเป็นแปลงต้นแบบของอำเภอดอนสักด้วย เราเน้นในเรื่องการขอระบบ จี เอ พี มีความสำคัญยังไงเพราะตอนนี้ตลาด ต้องมีการรับรองมาตรฐานสินค้าถ้าหากว่าเราไม่มี จี เอ พี พ่อค้าก็ไม่ค่อยอยากจะรับซื้อเพราะ จี เอ พี นี้เป็นเครื่องหมายการันตีในคุณภาพของสินค้าเมื่อก่อนเราจะเห็นว่า แปลงที่จะขอ จี เอ พี เพื่อที่ว่าจะไปทำสัญญาส่ง ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือมาเลแต่ตอนนี้ การค้าขายภายในประเทศก็เขาจะดูมาตรฐานสินค้าตัวนี้เป็นสำคัญนะคะซึ่งในตอนนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอก็เน้นในเรื่องของการ มาตรฐานสินค้าในทุกชนิดพืชที่มีอยู่ในพื้นที่ค่ะ
การพัฒนาด้านการเชื่อมโยงตลาด ทางกลุ่มได้ปรึกษาหารือว่าจะ พยายามดึงดึงผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุ เข้ามาเปิดแผงคัดบรรจุในพื้นที่ ก่อนที่เราจะดำเนินไปถึงขั้นนั้นเราจะต้องมีจำนวนของ ผลผลิตเพียงพอที่จะให้ทางโรงคัดบรรจุเข้ามาดำเนินการได้ แต่ทั้งนี้เกษตรกรที่ ที่จะขายผลผลิตจะต้องอยู่ภายใต้การรับรองมาตรฐาน ซึ่งทั้งกรมส่งเสริมการเกษตรที่เป็นที่ปรึกษา แล้วก็กรมวิจัยเกษตรที่เป็นหน่วยรับรองรวมทั้งมกชที่เป็นตัวรับรองมาตรฐานเราพยายามที่จะทำงานขับเคลื่อน อาหารตัวนี้เพื่อประโยชน์สุขของเกษตรกรกลุ่มทุเรียนของอำเภอดอนสัก
ดีจังเลยค่ะ ได้สำนักงานเกษตรอำเภอเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงดูแลแปลงทุเรียนดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี พร้อมที่จะส่งออกกันแล้ว เพราะว่ามั่นใจได้ถึงคุณภาพได้ถูกหลักสุขอนามัยอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ กุ๊กยังมีเรื่องราวข่าวสารวงการเกษตรให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในเกษตรนิวส์ค่ะ
จากนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศและช่วยเหลือประชาชนให้มีรายได้ที่มั่นคงกระทรวงพาณิชย์จึงมีนโยบายสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ประชาชนอย่างครอบคลุม เพื่อฝ่าวิกฤตโควิดของประเทศ ดังนั้นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสินิตเลิศไกรจึงให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์จัดทำโครงการสร้างรายได้ด้วยแฟรนไชส์ฝ่าโควิด สิบเก้า โดยธุรกิจแฟรนไชส์เป็นเครื่องมือหนึ่งซึ่งเป็นทางลัดในการประกอบอาชีพที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าประสบความสำเร็จสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สิบห้า จังหวัดครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศผนึกกำลังกับหน่วยงานพันธมิตรสถาบันการเงินภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนส่งเสริมให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้และกระจายเม็ดเงินสู่ท้องถิ่นพร้อมฝ่าวิกฤตและพลิกฟื้นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศให้เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเรื่องราวข่าวสารมากมายเราได้รวบรวมเอามาไว้ให้คุณผู้ชมแล้วในเกษตรนิวส์ค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนกระทำพิธีเททองหล่อนำฤกษ์พระพุทธพัฒนประชานาถเนื่องในวาระครบรอบ หกสิบ ปีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธพัฒนประชานาถเนื่องในวาระครบรอบ หกสิบ ปีกรมการพัฒนาชุมชนณ วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร โดยมีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยดร.วันดีกุญชรยาคงจุนเจริญประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นายสมคิดจันทมฤกษ์อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนายนิวัฒน์น้อยผางนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนและประชาชนร่วมทำพิธีบวงสรวงสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์โตพรหมรังสี และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาที เริ่มพิธีเททองหล่อนำฤกษ์พระพุทธพัฒนประชานาถโดยได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสนใจสามารถสั่งจองบูชาพระพุทธพัฒนประชานาถได้ทุกขนาดและเหรียญพระพุทธพัฒนประชานาถเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวกลับดำเนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลืองสามารถติดต่อสั่งจองและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเลขานุการกรมกลุ่มงานสวัสดิการโทร ศูนย์ สอง หก ห้า หก หก ศูนย์ สอง หก กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์จัดกิจกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพโรดโชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด ยกขบวนแฟรนไชส์ถึง สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศมาให้เลือกและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์สร้างอาชีพจากผู้ประกอบการร้านค้าเพื่อเป็นทางเลือกในการสร้างอาชีพสร้างรายได้เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งเสริมให้เกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ภายในงานพบกับแฟรนไชส์หลากหลายอาชีพมาให้เลือกสรรรวมทั้งกิจกรรมที่น่าสนใจโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาจัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยองในวันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่และเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลก
วันนี้อยากจะเปิดกิจการเอง อยากจะมีธุรกิจนี้อย่างที่ได้บอกไปว่าเริ่มแค่เพียงสามหมื่นเท่านั้น
ใช่ครับผม
ได้ตัวสูตรแล้วก็ได้สิทธิ์ในการที่จะซื้อตัวเครื่องปรุงใช่ไหมคะก็คือตัวซอสก็คือวันนี้ทุกท่านจะได้ไปทานหน้าร้านสาขาเชียงใหม่ก็จะมีเส้นน้ำมะพร้าวมีตัวซอสฮังเล
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
โอ้โห มีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างที่จะมาร่วมธุรกิจกับโอฮับค่ะ
จริงจริงๆอะนะครับเอ่อไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ อ่า
มีไม่ต้องมีความรู้ด้านอาหารมาก่อนก็ได้
ค่ะ
เรามี training มีฝึกอบรม
ค่ะ
เอ่อลงทุนกับเราอย่างเดียวครับ ระบบจัดการร้านทุกอย่างเราดำเนินการให้หมดเลย
ค่ะ
รวมถึงสร้างร้านอะไรทุกอย่างเลย
โอ้โห
ใช่ครับ
ดูแลทุกอย่าง
เราจะเน้นเป็นกลุ่มลูกค้าที่
ค่ะ ค่ะ
เปิดมาเนี่ยเราจะขายให้กับหน่วยงานราชการหรือว่า
อ่า
เอส เอ็มอี บางทีเขามีโปรเจกต์เป็นได้รับ
ค่ะ
โปรเจกต์ใหม่ๆมาเช่นต้องการเครื่องปริ้นหนึ่งร้อยเครื่องอย่างเงี้ยไม่มีในร้านแน่นอน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทางคลังเราค่ะส่งไปให้ถึงบ้านลูกค้าหรือว่าถึงออฟฟิศเลย
โอ้โห
ค่ะจะส่งฟรีด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็คือเพียงแค่คุณนะคะมีเงินทุนอ่าและถ้าหากว่ามีเงินทุนแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีในเรื่องติดอยู่ในเรื่องของทำเลคุณพี่ช่วยไหม
ค่ะทำเลเรามีแนะนำให้แล้วก็การหาพนักงานอบรมพนักงานแล้วก็ระบบทุกๆอย่างให้เลย
ค่ะ
ทั้งนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ยังคงจัดกิจกรรมดีๆอย่างต่อเนื่องโดยในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤศจิกายนนี้จัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤศจิกายนจัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงรายและในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยและเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีช กิจกรรมดีๆยังไม่หมดเพียงแค่นี้จะมีจัดขึ้นที่จังหวัดใดสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าสายด่วน หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกโดยมีนายธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยาพร้อมด้วยผู้อำนวยการโครงการชลประทานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานได้เปิดเผยว่าปัจจุบันสถานการณ์น้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำเก็บกักรวมกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างรวมกันและเนื่องจากในปีนี้มีปริมาณน้ำที่ไหลหลากมาจากทางตอนบนเป็นจำนวนมากทางกรมชลประทานทำการระบายน้ำเข้าพื้นที่ลุ่มต่ำบางระกำพื้นที่ลุ่มต่ำตอนล่างลุ่มเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกและพื้นที่ลุ่มต่ำตอนล่างลุ่มเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ทั้งนี้อธิบดีสั่งการให้โครงการชลประทานในพื้นที่ทุ่งฝั่งตะวันตกตั้งแต่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาผักไห่โครงการเจ้าเจ็ดโครงการพระยาบรรลือโครงการพระพิมลโครงการภาษีเจริญเตรียมรับปริมาณน้ำที่ระบายจากพื้นที่ทางตอนบนโดยใช้เครื่องจักรเครื่องมือที่มีอยู่ในพื้นที่อย่างเต็มศักยภาพในการเร่งระบายน้ำออกจากทุ่งลุ่มต่ำอย่างต่อเนื่องเพื่อลดผลกระทบกับประชาชนให้มากที่สุดตามนโยบายของดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมให้ระดมติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมและเดินเครื่องสูบน้ำให้เต็มกำลังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนและเส้นทางสัญจรนอกจากนี้ได้ดำเนินการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำในพื้นที่จังหวัดนครปฐมกว่า หนึ่งร้อย เครื่องเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำที่ท่วมขังให้ไหลออกสู่ทะเลอ่าวไทยโดยเร็วที่สุด
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสาระประโยชน์ที่เราได้รวบรวมมาไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในเกษตรนิวสามสิบสอง แล้วสัปดาห์หน้านะคะจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกต้องมาชมกันให้ได้ค่ะกับเกษตรนิวสามสิบสองซีซั่นสามติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีสามสิบสองแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ